สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับการคุยเจาะลึกเนื้อหานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจบทวิเคราะห์ภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่อง Her Love Boils Bathwater หรือชื่อไทย 60 วันเราจะมีกันตลอดไป เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็ประเด็นทางอารมณ์ที่เข้มข้น รวมถึงมุมมองต่างๆ ที่น่าสนใจจากหนังเรื่องนี้ค่ะ ตามที่บทวิเคราะห์เขาได้ให้ไว้เลย เรื่องย่อแบบเร็วๆนะคะ ก็คือฟุตบะโคโนะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ชีวิตก็พลิกผันเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้าย เหลือเวลาอีกแบบไม่น่าเกิน 3 เดือนเอง ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลลูกสาวอาซุมิที่ก็มีปัญหาถูกแกล้งที่โรงเรียนอยู่ แล้วแถมสามีก็เคยทิ้งไปเมื่อปีก่อน คือสถานการณ์มันหนักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ ทรงพลังมาก ๆ เลย ซึ่งบทวิเคราะห์เขาก็ใช้ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดเริ่มพาเราไปสำรวจเรื่องความรักในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะ ความผูกพัน แล้วก็การหาความหมายให้กับการใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่มันจำกัดมาก ๆ ครับ
ค่ะ แล้วตอนที่ฟุตบะรู้ข่าวร้ายครั้งแรกเลยเนี่ย ปฏิกิริยาของเธอเป็นยังไงคะ เหมือนบทวิเคราะห์จะบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ ใช่ไหมคะ จากแบบความสิ้นหวังไปสู่อีกอย่างหนึ่ง
บทวิเคราะห์ชี้ว่า ใช่เลยครับ ตอนแรกเนี่ย แน่นอนก็ต้องมีความเสียใจ ความกลัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่พอนึกถึงลูกสาวปุ๊บเนี่ย มันเกิดการพลิกเลยครับ จากความรู้สึกที่แบบหมดหวัง มันกลายเป็นความมุ่งมั่น ตั้งใจมากๆ ที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยทำทุกอย่างเลย เพื่อเตรียมให้ลูกสาวพร้อมเผชิญโลกให้ได้ คือมันไม่ใช่แค่สัญชาตญาณของแม่นะ แต่มันเป็นการแสดงเจตจำนงที่จะแบบควบคุมโชคชะตาตัวเองให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ แม้ในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกแล้วก็ตาม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่แก่นเรื่องหนึ่งที่บทวิเคราะห์เขาเน้นเหมือนกัน คือแนวคิดที่ว่า การอยู่ในที่ที่ต้องการเราดีกว่าไปโหยหาความรักจากคนที่ไม่เห็นค่า ซึ่ง เอ๊ะ มันดูจะขัดขัดกันนิดนึงไหมคะ กับการที่ฟุตบะตัดสินใจไปตามสามีที่เคยทิ้งเธอไปให้กลับมาทั้งๆที่ก็รู้ว่าอาจจะนำปัญหามาเพิ่มอีก บทวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ บทวิเคราะห์มองว่ามันสะท้อนความซับซ้อนของความต้องการของมนุษย์เรานี่แหละครับ คือการแสวงหาความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง การมีที่ทางของตัวเอง แม้ว่าที่ทางนั้นมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนัก มันไม่ใช่การมองโลกสวยงามเกินจริงนะครับ แต่เป็นการยอมรับความจริงที่ว่า ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ การกลับไปหาสามีเก่าเนี่ย อาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามประกอบสร้างครอบครัวในแบบของเธอขึ้นมาใหม่ ในช่วงเวลาสุดท้าย แล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาไปเลย ดีกว่าปล่อยให้มันค้างคาใจอยู่แบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการเลือกที่จะจัดการกับมัน ถึงแม้จะเจ็บปวดก็ตาม แล้วการตัดสินใจการกระทำของฟุตบะเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างยังไงบ้างคะ บทวิเคราะห์ก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเหมือนกัน
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ใช้คำทำนองว่า ฟุตบะกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางที่ส่งพลังบวกออกไป แบบโดยไม่รู้ตัวเลย การกระทำของเธอเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมออกไปทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากทำสิ่งดีๆ ตอบแทน หรือมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาของตัวเอง อย่างลูกสาวอาซูมิ ก็กล้าเผชิญหน้ากับการถูกกลั่นแกล้งมากขึ้น หรือตัวละครอื่นๆ ก็ได้รับแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง มันคือพลังของการให้และการเป็นแบบอย่างที่ดีจริง ๆ ครับ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิตเธอเองก็ตาม
อืม การสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นแบบนี้นี่ มันเชื่อมโยงไปถึงอีกประเด็นหนึ่งด้วย ที่บทวิเคราะห์หยิบขึ้นมา ซึ่งมันก็ท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับครอบครัวเหมือนกันใช่ไหมคะ เรื่องความผูกพันจากการเลี้ยงดู เทียบกับเรื่องสายเลือด
ถูกต้องเลยครับ บทวิเคราะห์ตีความว่าหนังกำลังตั้งคำถามสำคัญเลยว่า ความเป็นครอบครัวที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ การให้กำเนิดอย่างเดียวมันพอไหม ถ้ามันขาดความรัก การดูแลเอาใจใส่ แล้วในทางกลับกัน ความรักความผูกพันที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะสร้างขึ้นได้จากคนที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันก็ได้นะ ซึ่งอันนี้เป็นการเน้นย้ำเลยครับว่า ครอบครัวเนี่ยมันนิยามได้หลากหลายกว่าที่เราคุ้นเคยมากๆ โดยมีหัวใจสำคัญจริง ๆ คือความรัก ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ฟังดูเป็นหนังที่ทั้งเศร้า แต่ก็ให้พลังใจไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ บทวิเคราะห์บอกว่าโทนของหนังมันไม่ได้บีบคั้นอารมณ์จนเกินไป แต่กลับทำให้เราเสียน้ำตาได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ มันทำได้ยังไงคะ
บทวิเคราะห์ชี้ว่า ความสำเร็จส่วนหนึ่งน่าจะมาจากความสมจริงของตัวละครและสถานการณ์ครับ หนังไม่ได้พยายามจะบิ้วหรือฟูมฟายจนเกินไป แต่ค่อยๆ พาเราไปสัมผัสความรู้สึกของตัวละครแต่ละคน มันมีการหักมุมเล็กๆ หรือการเผยความลับบางอย่างที่ทำให้เราประหลาดใจ แล้วก็เข้าใจเบื้องหลังของแต่ละคนมากขึ้นด้วยครับ มันทำให้เราผูกพันกับตัวละครไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เสียน้ำตาไปกับพวกเขาอย่างจริงใจ ไม่ใช่เพราะถูกชี้นำ
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราคุยกันเรื่องบทวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับ Her Love Boils Bathwater ก็คือ โอเค มันเป็นเรื่องราวของการเผชิญหน้ากับความสูญเสียก็จริง แต่แก่นแท้ของมันอาจจะเป็นการยืนยันคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ การสร้างความหมายในเวลาที่เหลืออยู่ การค้นหาแล้วก็สร้างที่ทางของตัวเอง ผ่านความรักแล้วก็ความผูกพันที่เราเลือกเองได้
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ คือในโลกที่บางทีการแสวงหาความรัก หรือการยอมรับจากคนอื่นข้างนอก มันอาจจะยากหรือได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเสมอไปเนี่ย แนวคิดที่บทวิเคราะห์เขาสกัดออกมาว่า ขอให้มีที่แห่งนั้นที่รักและต้องการเรา อย่างน้อยก็ในหัวใจของตัวเราเอง ไอ้แนวคิดนี้มันมีความหมาย แล้วเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง การสร้างคุณค่าและความรักจากข้างในตัวเองเนี่ย มันสำคัญมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโลกภายนอกอาจจะไม่ได้มอบสิ่งเหล่านั้นให้เราเสมอไป